ครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนเนาะครับเนาะ ครับเมื่อนี้ก็มาพบพ้อกับพ่อแต้มอีกเนาะครับเนาะ ครับพ่อแต้มพามาติดตามลาวพัฒนา ของเซียนสุดใจต่ออีกเนาะครับเนาะ ครับก่อนสิไปเบิ่งเฮาก็มาเบิ่งก่อนเนาะครับเนาะวันศุกร์ที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม หกหก นะครับ ลาวพัฒนาออก ศูนย์ห้าแปด โอ้ ศูนย์ห้าห้า แปดศูนย์สาม ครับเลขล่างก็ออก ห้าแปด นะครับเนาะ ครับของสุดใจพารวย งวดที่ผ่านมานะครับ นี่ครับมือวันศุกร์ที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม หกหก นะครับเนาะลาวพัฒนาสุดใจพารวย บนล่างวิ่งรูด แปด กับ หนึ่ง เน้นที่ หนึ่ง นะครับ เตวาปฏิมาแปดนะครับ เอฟ ซี แต่ว่าจับคู่กะ หลุดไปเนาะครับเนาะเขาจะเลขวิ่ง เพราะว่าเลขตัวหนึ่งไปบนตัวหนึ่งไปล่างมันก็เลย แปดนี่ไปล่าง ศูนย์นี่ไปบน นะครับ เข้าคู่สูตรแต่ว่าไปคนละทางเนาะครับเนาะ ครับ เอางวดนี้พอเตรียมผ้ามาตามต่อเนาะครับเนาะงวดวันจันทร์ ที่ ยี่สิบแปด นี่ครับ วันจันทร์ที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม นะครับ สิงหาคม หกหก สุดใจพารวย ครับ คือเก่านะครับเนาะบนล่าง ครับบนล่างวิ่งรูด ครับวันนี้ให้มาบนล่างวิ่งรูดศูนย์กับสาม มาดูซะศูนย์สามสามศูนย์นี่ <laughs> งวดนี้คือจะมาอย่างเนาะ เอฟ ซี <laughs> ออกกลับไปกลับมาเป็นบนเป็นล่างอยู่นี่ ครับสุดใจเพิ่นเน้นให้ที่ศูนย์นะครับ เน้นที่ศูนย์ ครับส่วนเลขเพิ่นเอามาจับคู่กันก็มี แปด เก้า ศูนย์นะครับ สามสี่ห้า ว่าแล้วมันจะมีศูนย์สามยีกันจับคู่กันเนาะ เอฟ ซี เนาะ <laughs> ครับจับคู่ก็สิมี แปดสาม แปดสี่ แปดห้านะครับ หลักเก้า เก้าสาม เก้าสี่ เก้าห้านะครับ ศูนย์ ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์ห้านั่นมีศูนย์สาม <laughs> ชัดเจนนะครับ เอฟ ซี เนาะ ครับ เพิ่นเน้นให้กะติดศูนย์นี่แหละครับ เพิ่นเน้นที่ศูนย์ ครับเน้นติดศูนย์ ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์ห้านะครับ ครับ แต่ว่าตัวที่เพิ่นบ่เน้นให้เฮามักเฮาเก่าเด้อครับเด้อ ติดแปดติดเก้านี่ก็งามคู่ตัวนะครับ ครับเอา แต้มขอบคุณหลายๆเด้อครับเด้อสุดใจพารวยเนาะครับเนาะที่ให้แนวทางลาวพัฒนาพ่อแต้มมา ครับฝากพี่ฝากน้องเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ครับชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะครับเนาะตัวเลขเป็นแค่แนวทางนะครับ เอาวันจันทร์ที่ ยี่สิบแปด นี้เนาะครับเนาะสิงหาคม หกหก ลาวพัฒนาสุดใจพารวย ครับบนล่างวิ่งลูดศูนย์กับสามเน้นที่ศูนย์นะครับ เด็กเพิ่นเอามาจับคู่กับแปด เก้า ศูนย์ สาม สี่ ห้านะครับ จับคู่แปด สาม แปด สี่ แปด ห้า เก้า สาม เก้า สี่ เก้า ห้า ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์ ห้า เน้นที่ติดศูนย์นะครับเนาะ ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์ ห้านะครับ เอามักชอบตัวใดเฮาก็อย่าลืมนะครับกลับตัวไว้นำเนาะครับเนาะ ครับขอให้สุกๆมันๆค่อยเข้าปังๆเด้องวดนี้ครับ เอฟ ซี ก็จะได้สุกๆมันๆกันเนาะครับเนาะ ครับเอาแคปหน้าจอครับผม ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มนำเลยเด้อครับเด้อ กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มแน่เนาะครับเนาะ ครับ เอาสุดท้ายท้ายสุดนี้พ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเด้อที่เขามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม ครับพ่อแต้มขออวยพรให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับเด้อความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มีเนาะครับเนาะครับขอให้มีแต่โชคแต่ลาภให้ถูกหวยรวยเงินกันทุกทุกคนนะครับเนาะ ครับเอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้เนาะครับเนาะเอาไว้พ้อกันอีกคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม